ทำไปละมั้ง
หน้าหยิกเลย บ๊ายบาย แต่รูปหลุดเข้าไปแล้วมั้ง
เบรกแม่งโคตรหน้าทิ่มเลย
อะไร
อันนี้วิไลอะไรนี่เก่าเลย
เทคนิค อยู่ต่อเลยได้ไหม
ทีนี้มันโหดกว่า
ว่าฉัน ไว้จะรู้สึกหัวใจ แล้วตอนนี้
แค่นี้ใส่
แค่ได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาไม่ ฟ้าคงรู้ด
จะเจอกันอีกเมื่อไหร่
ี
แต่เราไปหากันเราก็กลับกันเลยนะครับ ตอนนั้นกำลังนั่งรถรอรอรถนครชัยแอร์อยู่ ตอนนั้นตกรถด้วย เสียค่ารถไปประมาณหกร้อยกว่าบาทรอบนั้นครับ แล้วคลิปเนี่ยถ่ายไว้นานแล้ว ต้องประมาณเดือนสิงหาเลิกกันจริงๆวันที่สิบห้า ครับผม แต่ตัดต่อคลิปวันที่วันที่สี่ เดือนกุมภา หกสามนะครับ
ก็ไม่รู้เห็นไอ้มิ้นบอกว่าห้ามห้ามมีแบบนี้กูว่าต้องมีแหละแต่ไม่ใช่ตอนเรียนอยู่ ต้องเป็นตอนปิดเทอมอะไรอย่างงี้มากกว่า
อันนี้ของวิไลมอนใช่ปะ อันนี้ของปีไหน
ใช่ เป็นของวิไลมอนแหละ ก็ปีนี้แหละ มันแปดสิบปีพอดี
แสดงว่าวิไลนิวอยู่ประมาณ
ใช่ปะ
แปดสี่แล้วมั้งวิไลแปดสี่แปดสาม
วิไลมอนอยู่มาแปดสิบปีแล้ว ต้องถ้าเกิดวิไลถ้าเกิดโรงเรียนที่ว่านานๆที่มันเคยเห็นเป็นร้อยปีอะ สีคิ้วสวัสดิ์เนี่ยนานสุดอะที่เคยเห็นมาแม่งหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบปีอะ ฉลองแม่งหัวหมูเก้าสิบหัวไอ้เหี้ย คิดดูดิเหี้ยหัวหมูเก้าสิบหัวแม่งเรียงแต่รถบัสอะไรยันเนี่ย เอามามันจะเป็นบ่อน้ำเน่าสีเขียวอ่ะ บ่อมรกตอะไรภาษาไทยเขาเรียกบ่อน้ำเน่ามรกตภาษาอังกฤษเอ้ยภาษาจีนเขาเรียกว่าอะไรภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอะไรวะเลย บ่อ บ่ออะไรวะ ไม่รู้ว่าลืม แต่ต้องมีนักเรียนตายแบบปีละสี่คนสี่คนสี่คน ไม่รู้ว่าจะเป็นใครตายแต่ต้องตายถึงสี่คน เพราะว่าเขาสร้างตึกทับบ่อ ไอ้เนี่ยผมรถเมล์ได้ปะ
โอ้ยชอบแบบนั้น โอ้ย
Star Wars มอดอบอกเลย